สวัสดีค่ะ
เออ พามาสมัครเรียนค่ะทุกคนกระสรอ อันนี้คือวัดนินนะคะวัดนินนะคะ วัดนินสุขาราม อะไร
ค่ะ
ตรงนี้คือ บ้านพวกเรานะคะ บ้านรวม บ้านรวมอันนี้เป็นบ้านรวมนะคะ คือทุกทุกคนมันต้องมาอยู่บ้านนี้ ทุกทุกท่านเลยนะคะนะคะ นะคะนะคะ
โอ้ยถ่ายอย่างก็บู
อ้อม นี่อะไร กดไง กดดูนี่ไหมการดู
จะไปดูแลดูทำไมไม่ต้องดู
เลย แล้วน้องกดให้แล้วได้เมื่อวานนี้เนี่ยเนี่ยเอามันกดตัวนี้ มันคืออะไร มันกดตัวนี้
ทั้งหมด
นี่นะคะ
ร้อนอ่ะ
บ้านสวนรวม บ้านสวนรวมทุกๆคนก็ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้ ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ นี่คือวัดนิน วัดนินสุขาราม นะคะ วัดส่วนรวม นี่ก็คือบ้านปู่ย่าตายายตายทวดอยู่นี่แหละ นะคะนี่ สวัสดีค่ะคุณทวดหัวงอกงอก เนี่ยทางนี้ก็มีเยอะ บ้านคนมีเยอะเยอะเลย คิดยังไงสถานที่แบบนี้ทันทีก็จะตั้งว่านั้น ตั้งเป็น ไหว้ แบบว่าสถานที่ไหว้พระไหว้อะไรประมาณนี้ น้ำทำไมมันดำแล้ววะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มา
อีกแล้วเหรอ
เนี่ยมะขามอ่ะ
ไปรีบข้าม
ทำไมอ่ะ
ย่าน
เธอกลัว กลัวเฮ้ยนี่ดอกมันน่ะเอามาตำกินนะได้นะคะ เนี่ย ดอกมะขามค่ะ
มาเก็บได้ไหม
ฮะ
ของเขาจะมาเก็บได้ไหม
เก็บได้ แหม ไม่มีหรอกคนใจดำแถวนี้คนใจดีจะตาย เธอถ่ายให้แน่ เธอถ่ายแล้วก็ถ่ายดีๆเด้อจับดีๆเอาเลยลง เป็นตากล้องให้แน่จับดีๆเด้อ สวัสดีค่ะ10ท่าน ท่านที่สิเอาเดี๋ยวโอ้ยเฮ็ดดีๆไม่ถ่ายแล้วนะ
เอ้า
พอนะคะ พอแล้วลูกพอค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วนะ ก็เก็บนะ พอแล้วนะ
จนได้ เราอยากกลับอ่ะจะเก็บอะไรน่ะไม่ต้องเก็บแล้ว
พอ ทำไมมีฮาโกหก ไม่ถูกเลย
แม่เสร็จยัง พอแล้วเก็บอะไรเยอะขนาดนั้น โอ้ยลุยเข้าป่าตัวอะไรต่อตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่จ้าผัก
<laughs> ไม่ต้องวันนี้จงดีจ้าเลย สวัสดีที่คน67เข้ามาดู
สวัสดีจ้า67ท่านจ้า มาเก็บผัก
68แล้ว
มาเก็บผักกับยายแก้มค่ะ พี่น้องพ้องค่ะ
อยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้กำลังออกจากวัดนินสุขารามค่ะ
เอาตำแยแมวให้ด้วย อยู่ตรงไหน
มาเก็บ ผักอยู่ค่ะ
ตำแยแมวอยู่ไหน
มองไม่เห็นจะเห็นจะเป็นนี่
อ้าวใส่โทรศัพท์ในกระเป๋า
เอ้า โอ้พี่ เนี่ยตอนอันนี้ก็เป็นต้นอันนี้นะคะ เนี่ย ต้นมะรุมเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันแก่แล้วมันก็เหมือนคนนี่แหละจ้า
อะไร
แก่แล้วก็ตายตายแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็ตายตายแล้วก็แก่อ่ะซื้อให้หน่อยเดี๋ยวค่อยใส่ถุง ไอของแมว แมวก็จะกินมันบอกโอ้ยอดกระถิน สุดยอดเลยเดี๋ยวมาเก็บนะ
โอ้ยเข้าลุยเข้าป่าตัวอะไรต่อตัวอะไรก็ไม่รู้แม่
มันไม่มีตัวอะไรเลย มันเกิดมากก็เกิดก็มาโตย้อนแม่ฟ้านี่แหละ ทุกคน ใครจะไม่กินของป่าถามหน่อย ถามหน่อย ยอดเลย นะคะ ของป่านี่มันอร่อย อร่อยสุดๆเลย
อันนี้ใช่ต้นที่แบบว่าเขาเด็ดแล้วเอามาต้มป่ะแม่
นะ
ใช่ไหม
ต้นอะไรนะ
ต้นที่เขาเอามาเด็ดแล้วก็ฉีกฉีกไอ้นั่นออกแล้วก็เอามาต้มใช่ป่ะ
บอนนั่นเหรอ
เออ
ใช่แล้วแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้กินต้นมัน เขากิน หัวมัน อันนี้มันต้น ไอบอนที่เขากินหัว แต่ว่าอันนี้เขาไม่มีใครดูแลไม่มีใครปลูกแล้วมันก็เลย กลับกลายเป็นแบบว่าบอนเขาไม่เคยกิน บอนที่กินไม่เป็นไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้
มีอีกไหมต้นตำแยหาสิ แม่
เก็บเป็นก็เก็บของมาเห็นเราก็ไม่ได้เก็บเลยดิ
หนูดูไม่เป็นนั่นไหนต้นตำแยหนูไม่รู้
ต้นตำแยเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปให้แมว
อะไรไม่ใช่ต้นตำแยที่จะให้แมวเฮ้ยอยากได้กิ่งนี้
<laughs> พูดเหมือนหนูถึงอ่ะนี่ใส่กระโปรงสั้นๆอยู่
จริงๆมันอยากได้ โอ้
จะกลับบ้านได้ยัง ฮะ กลับบ้านได้ยัง คันตูด โอ้
ว้าวยอด
เสื้อกศน
นะ ไม่อยากยอดมันเยอะแยะเลยนะ
พอเถอะหนูอยากนอนนะหนูอยากกลับไปนอนเดี๋ยวต้องไปทำงานอีก
8 โมงเก็บ
เอกสารเอาไปวันตอนเปิดเทอมได้ครูบอก
วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง วันนี้วันอะไร ต้องไปที่ฐานเทคโนอ่ะไม่เคยไปฐานเทคโนต้องไปยังไง
มาเรียนที่นี่
ไม่วันอาทิตย์เดี๋ยวต้องไหว้ครูไงฐานเทคโนไปไหว้ที่ฐานเทคโน
โอ้ยเสื้อผ้าก็รู้แล้วไปทางไหนเอาเออ
รู้ว่ามันไปทางไหนแต่ไม่รู้ว่ามันต้องขี่รถอะไรไป
นั่งแท็กซี่ไปเลย
โอ้ยไม่เอามันเปลือง
80ไปเถอะไปเถอะ
ดูมดแดงมดแดงไต่ไอ้แก้ม
โอ้
พอยัง
ว่างตอนชิพ่อได้จังไหนอุ้ยเด็ก้
โอ ย
ไม่
เอาต้นตำแยก็ใส่ไป
ไม่อย่าเพิ่งอันนี้ของกิน ของกินแมว
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อยากให้เนี่ยคนละข้างจ้านี่ผักพี่น้องเอ้ยงามบ่ อ่า
มีรอบไหนมาแล้วไม่เก็บบ้างเนี่ยฮะ
ไม่มี
ร้อนน่ะอยากกลับไปนอนแล้วลูก
ซื้อให้นะซื้อให้นะ
ก็ถืออยู่เนี่ย เร็ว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 ร้อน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  เดี๋ยวช่วยเก็บ เดี๋ยวช่วยเก็บ
เอาไปหยอดนะมองไม่ใช่ว่าไปเอาน้ำให้อื่นนะ
ไม่รู้เก็บไม่เป็น โอ้ย แม่ใครวะเนี่ย โอ้ เร็ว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 ร้อน อยากกลับไปนอนแล้วเนี่ย
โอ้ไม่พลาดเลย กูส่วนกูได้นอนเป็นคืนกูนะกู
อุ้ยดูมะละกอ กระจุกกระจิกน่ารักกระตุกกระติก
แล้วก็เขาเอาไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอา แล้วเสร็จยัง โอ้ย ยายแก้มก็ได้ ดู เข้าป่าลุยป่า ไปพอแล้วเยอะแล้วจะเอาไปทำไมเยอะแยะ
นี่ไง
เอาพอกิน ไปกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้ว
เขาเรียกว่าต้นอะไรรู้ไหม ต้นปัญญาอ่อน เห็นไหม มันมีเยอะแยะเลยเห็นปะ
พอแล้วจะเอาอะไรไปทำไมเยอะแยะเนี่ย เอา
น้องชินไปถึงร้านอาหารน้องชินก็กินของดีแต่แม่กินอะไรอ่ะแม่ก็โอ
หนูไม่ได้กิน จะกินของลีของเดิมมาจากไหนกินแต่หมูจนน่าจะเป็นหมูทุกวันละ
เออ นั่นแหละกูไม่มีกูก็เก็บ เอาไว้นึ่งกิน กินนึ่ง มาที่คาเฟ่นั่น
แต่หนูง่วงนอนนะเดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว
โอ้ แป๊บเดียว
ไม่แป๊บแล้วเนี่ยนานมากเลยอ่ะ
ยังไงก็มา
พุงก็ออก <laughs> พุงก็ออกยายแก้มเอ้ยยายแก้ม ดู พาลุยยายสิไม่ว่า โอ้ยพอแล้ว โอ้โอ้โอ้อีหยัง เอาใส่
นะ
พอแล้วพอแล้ว
อีกรอบหนึ่ง
พอแล้วต้นมันเอียงหมดแล้วเนี่ย ไปกลับบ้าน
ยังค่ะเก็บ ทำไมตึงเป็นอย่างนั้น เห็นอะไรหรือยัง มองเห็นอะไรหรือยัง กูเห็นไปหมดอะไร สายตากูดีจะตาย เห็นอะไรเปล่า
ไปแล้วแล้วแล้วร้อน กลับบ้าน
เห็นอะไรหรือยัง นะ เลยทุกคน มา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 เก็บไปยายแก้มทุกคนเลย
พอแล้ว ร้อนอยากกลับบ้านอ่ะ มันเยอะแล้วล่ะจะเอาอะไรไปทำไมเยอะแยะ ต้นนี้พอแล้วเนาะ อยาก <laughs> โอ๊ยแม่ ดูคนถ่ายถือกล้องด้วยทุกคน กางร่มรอจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดแล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่เสร็จ ร้อนก็ร้อน
โอ้ยพี่น้องจ้า
ก่อนจะพี่น้องอ่ะดูหนูก่อนมันร้อน
โอ้ยเอาโอ้ น้อง พอลูกเอา โอ้กว่าต้นขนาดเอายอดมันก็น้อยหนึ่งพอแล้ว
นั่น
ยอดมันก็
นี่เก็บของไปด้วย เก็บของไปด้วย
พี่น้อง
ของเนี่ยดูทิ้งของแล้วทุกคน เก็บของไปด้วย ดูมดแดงขึ้นเสื้อนะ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 มันจะกัดคอแล้วแม่
ช้างมันดีล่ะ ให้มันกัดโลก
เร็วๆนะ ร้อน เอาถือกล่องแป๊บนึงมัดผมก่อน ถือกล่องแป๊บนึงมัดผมก่อน โอ้ย ไวๆเด้อ ร้อนทุกคนตายแล้ว ยายแก้มนู่นไปนู่นแล้วทุกคน ตายตาย ร้อนก็ร้อน บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน แม่พอแล้ว ไปกลับกลับ
แม่นี่คือเอง
อุ้ยมันยาวเกิน งั้นก็แล้วๆหน่อยร้อน โอ้ย พอแล้ว มันบ่มีแล้ว
นี่จ้า
เออ โอ้ย
ผักแซ่บ
วันหลังวันหน้าหนูไม่ให้แม่มาแล้ว หนูมาเอง
มีสองกระเป๋าจ้า นี่ ไป
เนาะ
เสียบ
ถือด้วยโอ้
บ่จ้ะ
แม่ลูกก่อนแม่ลูกมาลูก
โอ้ นี่ผักอันนี้มาให้ลูกสาวค่ะ น้องมะเมียว
เอาไปมาจะถือ เอาไป เฮ้ย นั้นร่มหนู
ร่มใคร ร่มใคร
ไปเลย เราจะกลับบ้าน ร้อน โอ้
ไปแล้วจ้า เก็บผักเสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายแก้มด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย ตกลง